นี่หอยหลายๆเขาเจ้าหุ่มหุ่มยังกันพี่น้อง โอ้เขาเจ้าหุ่มเบิ่งควายงามบ่ ป้าพี่น้อง เขาเจ้าหุ่มควายงามกัน อืม โอ้ลูกมันงามเนี่ย
ดูงามกันเลย
เนาะของไผ่ละคนอ่ะ
ของแบง
ของหอยแบ่งเพิ่นห้องเท่าไหร่ล่ะ
เศร้าหก
เศร้าหก ป้าพ่อแม่ในหอยหุ่มลายเขาหายเท่าไหร่ในหอย
จากยังบ่ให้วันนี้
ห้องเศร้าหกแม่ลูกนี่นั่น
เสียรักยังกำลังบก
อืมสามตัวนี่บ่เศร้าหกน่ะ
สองตัวเหรอ
โอ้สองตัวนี่พี่น้องเพิ่นว่า
ตัวนี้มันมันว่าว่าลูกมันตัวนี้มันอายคน
เขาเจ้าโฟนเอาหรอเขาเจ้าเอาหรอ
เออเอาเลยตัวนี้
เศร้าหกเพิ่นว่า ให้หอยหุ่มกันอยู่
ลูกงามเลย
เศร้าหกลูกเถิกแต่เป็นลูกตัวผู้ เพิ่นห้องไว้เศร้าหก นี่มันนี่สูงร้อยสามสิบห้าเลยเนาะ หอดบ่ หอดมีทั้งเจ้าบ่ ใครเราเอา เจ้าละบ่โอ้เท่าไรเราเจ้าซื้อ
ต้องหาหาร้อยครับ
โอ้เศร้าหาหาร้อยโอ้เป็นแต่ซื้อเนาะ อยู่ไสละตาบ้านห้อง
อยู่บ้านใต้
บ้านใต้เนาะ โอ้ได้ได้ของดีเลยเจ้างามอยู่ ราคาเศร้าหาว่าสันพี่น้องมื้อนี้พุ่นนะเศร้าหาหาร้อยเมแต่ว่าเสียหลายลูกเถิกเนาะ
ลูกถึงว่ะ
แต่ว่าลูกมันงามอยู่เนาะ ไปสมเอาตัวใหม่
ยังได้ขายไว้ลูก
เนาะลูกเถิก <laughs> ลูกแม่ไม่ได้ขายเนาะ ลูกเถิกไม่ได้ขายไว้ พอซื้อพี่น้องมื้อนี้แม่ราคาแม่มื้อนี้พุ่นน่ะ ฝ้าวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้เงินหมื่นละฝ้าวมาเด้งูงัวควายมันกำลังถือกช่วงนี้มาซื้อเอา ร้อยสี่สิบสี่มันม่านบ่นี่
โอ้ครับนี่ครับลูกมันนี่ลูกถึกนี่
โอ้
ผมจะเอาหกหมื่นสามหมื่น
แม่ลูกนี่บ่
ครับแม่ลูกนี่พ่อ
เพิ่นว่าร้อยสี่สิบสี่ความสูงแม่เพิ่นเป็นลูกแรกบ่
ลูกสองตัวนี่แล้วพ่อ
ลูกตัวที่สองนี่ลูกเพิ่นหรือลูกแม่นี่ ลูกตัวผู้ลูกเพิ่น แม่ลูกนี่อยากได้เท่าไหร่ก็
หกสิบสองพ่อ
เพิ่นว่าแม่ลูกนี่ อยากได้หกหมื่นสองพัน
ครับ
ราคาห้องเนาะ
ครับราคาห้องพ่อ
ราคาห้อง
ร้อยสี่สิบสี่
ความสูงร้อยสี่สิบสี่ไสยภูมิทรงอยู่บ่
ไปอยี่ที่พ่อคัน
แต่ว่าก็ได้ราคาเนาะ
ครับ
บ่ไปส่งแต่กาฬสินธุ์เพิ่นย่านเขาขา
กาฬสินธุ์มาไปนะครับ
หกสิบเท่าไหร่ก็
หกสิบสามพ่อ
หกสิบสามพี่น้อง
ค่าห้องครับ
ราคาห้องต่อรองเอาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
เก้าแปดศูนย์ศูนย์
สองเก้าหก
สองเก้าหกหอยเม็ดเนาะ
ครับผม
นี่เด้อพี่น้องเด้อ แม่บางไงพี่น้อง สองตัวได้หกสิบสี่ราคาห้อง ต่อรองเอา มาว่าท่านเวียดนามดอกอย่ามาซาเด้อพี่น้องเด้อฟังนี่พี่น้องเฮ็ดเวียดนามเขาเจ้าพ่นสีเอาละ เขาเจ้าเอารถพ่วงมาซื้อเด้อบ่ได้มาซื้อทีละโตคือบ้านเฮาเด้ เขาเจ้าเอารถพ่วงมาซื้อพี่น้อง บ้านเฮาเลยเอารถพิกอัพมาซื้อได้ทีละโตสองโต เขาเจ้าเอารถพ่วงมาซื้อเอาพุ่นน่ะเขาเจ้าไม้สีอะไรเบิดละ นี่พี่น้องแม่นเบิดเลยแถวนี้ พระเจ้าซื้อเอาเบิดแล้วพี่น้องเวียดนาม บ่เหลือดอกควายไทยนั่นพี่น้อง แต่ว่าสูงดีเนาะ เป็นพอพันธุ์ได้อยู่มันหันตกน้ำเลี้ยงจังน้อยเนาะ
ลงน้ำเลี้ยง
ตกน้ำเลี้ยงจอยเราเมื่อสบเดี๋ยวนี้
ไว้เมื่อแล้วมัน
เอากูเมื่อไว้แท้
จะไปอยู่ จะอยู่ไหน
เท่าใดราคาเพิ่น
ช่วงกูนี่จะได้สี่หมื่นนี่
โอ้สองตัวสี่หมื่น โอ้ตัวนึงอยู่ท้ายรถพุ่นพี่น้องพุ่นพุ่นท้ายรถพุ่น เป็นควายเถิกทั้งสองสองตัวจะได้สี่หมื่นราคาห้องต่อได้เนาะ
อ่า
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้าไปเลยพี่น้องพอพันได้เด้อพี่น้องนี่ เอาไปทับคุ้มฝูงออกพี่น้อง
ว้าย ข้าจะได้กล้วยงามบอก
ก็ตอน เมาเบิดแล้วพี่น้อง เวียดนามซื้อเอา เดี๋ยวบ่หลายดอกควายก็ได้เดี๋ยวควายบ่งามปานใดพี่น้อง ตัวมันงามเขาเจ้าซื้อเอาเบิดเหรอ นี่ลูกเขายังพูนอยู่ตัวนี้ นี่แม่เขาเจ้าก็เอาบ่ล่ะ เขาเจ้าพ่นสีไปบ่ล่ะพี่น้องบ่เหลือดอก บ่มีเอิ้นควายดอก มันควายมาบ่หลายเหมือนเวียดนามก็ซื้อแน่ทั้งอันพิษณุโลกเพิ่นก็มาซื้อนำแน่กับ เบาบางลงแล้วเบิดลงไปแล้วพี่น้อง หอยไผ่เป็นเป็นควายพันธุ์บ้านๆเฮาพี่น้องอ่านี่ เป็นแม่ลูกลูกแรกบ่
แม่ลูก ลูก ลูกแรกครับ ลูกตัวเมียเด้อ
ลูกแม่ลูกแม่เนาะ
ครับลูกแม่
<coughs> เท่าใดราคาเพิ่น
หมื่นห้า
ราคาหมื่นห้าเนาะ
ทั้งแม่ทั้งลูก
ถึงแม่ถึงลูกพี่น้อง
หมื่นห้าครับ
ผู้ใดได้เงินหมื่นแล้วมาเสือพี่น้องแม่ลูกได้หมื่นห้านั่นนี่เพิ่นว่าลูกแรกลูกตัวแม่
ลูกแรกได้ครับลูกจบ แม่เพิ่นกระสูงร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
เนาะ ราคาหมื่นห้าเพิ่นว่าราคายังสิต่อได้อีกอยู่
แม่ลูกหมื่นห้า
มาจากตัวละมื้อนี่
หลายตัวอยู่แล้วขายไปแล้วนี้
เนาะ อันนี้หมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หมื่นห้าอันนี้แม่ลูกคือกัน
อันนี้ อันนี้ชุดสาม ชุดสามครับ
โอ้ลูกสาม
อันสามเป็นชุดสาม
สุดสามแม่ลูกเขาเอิ้นโคมสามนี่ตัวหนึ่งนะพี่น้อง
อันนี้ลูกพกเพิ่น
โอ้นี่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 เพิ่นว่าโคมสาม
แม่ ครับอันนี้อันนี้ลูกชายเพิ่นนี่ตัวนี้
ลูกชายลูกแม่เนาะ
ลูกลูกปู่
เอื้อเอื้อนี่เป็นแม่เนาะ
เออตัวน้อยเป็นตัว
ตัวเอื้อนี่เป็นตัวแม่
ครับ
ตัวน้องเป็นตัวผู้
ครับ
สุดสามเท่าไหร่ราคา
เศร้าหก
สองหมื่นหกพันนี่พี่น้องนี่
สองหมื่นหกพันแม่กับบ้านเนี่ยได้กับปีละลูกแล้วลูก
แล้วก็โอ้แม่นี่ม่านแล้ว
ครับ
ซื้อสามได้สี่พันตัว
แม่นครับ
เศร้าหกพี่น้องราคา
สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกราคาต่อได้พี่น้องอันแม่นางนี่เด็ดบัดนี่
แม่นางนี่ของเพิ่นของเขาตัวนี้
โอ้ห้องบักเถิกนี่เนาะ
บักเทิกนี่ครับ
จักบาทบักเถิกนี่
บักเทิกนี่เจ็ดพันห้าครับ
เพิ่นว่าเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ
ขันส่งไก่เด้อจังได้เด้อขันส่งไก่ขอการน้ำมัน
โอ้หันไก่ไก่ก็ขอค่าน้ำมันเนาะ
เพราะว่าได้กับไรอยู่สองสามร้อยตัวนี้
เจ็ดเจ็ดพันเจ็ดพันห้าร้อยเพิ่นว่าราคาต่อรองก็มีเท่านี้ห้อเนาะ
ครับ ครับเหลือเท่านี้แหละครับ
ห้องห้อยไผ่ว่านอนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
ทุกนี่ขายไปเบิดแล้วครับ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองพี่น้องห้อยไผ่ทางว่านอนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาทางสีเวียดเอาบ่
ครับหอยไผ่วานอนเด้อครับเด้อสกลนครครับ ฝาก
แต่หมู่นั้นก็เอาเอาคือเก่ามันมีมันบ่มีควายมันเบิดแล้วมันบ่เอาแบบนี้จะเอาแบบไหนเนาะ กีตาเต็มตา พี่น้องเอ้ยมันเบิดแล้วล่ะควาย มันสีร้ายไปไหนเดือนมันปลาหมอข้างดำแต่ปลาหมอข้างดำมันสีดับอยู่ นี่เวียดนามเมาเอาละกีตาก็เอาละพี่น้อง แม่ลูกแม่บอกไงหนึ่งเบิ่งเนี่ยเพิ่นน่ะงามๆนี่เวียดซื้อเด้อตัวงามๆนี่ เวียดซื้อ อันตัวใดงามๆอ้วนๆงามๆน่ะเวียดเหมาเอา ตัวใดขี่ได้หลายบลอดปอดปองตัวละหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเอ็ดหมื่นสองน่ะของคนไทย นี่พี่น้อง อันนี้ก็บ่ฮอดสามหมื่นนี่เขาเจ้าซื้อกันแม่ลูกบอกไงจังซี่ก็ได้ เวียดมักรุ่นนี้แต่ว่าคนไทยมักกันแบบ อันแม่ลูกบ่ฮอดหมื่นน่ะพี่น้อง แม่ลูกนี่ เศร้าหาห้าร้อยได้พี่น้องนี่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทลูกตัวทึก เขาเจ้าซื้อกันแต่มื้อเช้านี่แหละรอไปส่ง พี่น้องอันทั้งบ้านใต้ซื้อ
ตัวนี้ยังไม่ขายครับ
ยังบ่ขายเนาะเป็นมูลาเลยเนาะ
ครับ แม่แม่เป็นมูล่าพ่อเป็นเบิ้ม
โอ้ โอ้พ่อพ่อเบิ่ม
ครับ
แม่แม่เป็นมูลาเพิ่นว่าพ่อเป็นพ่อเบิ่มเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เนาะ
ครับกล้วยสิบสามเดือน
ควายคือได้สิบสามเดือนสูงพี่น้อง
เกือบร้อยสี่สิบครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เด้อผู้ใดสนใจราคาเท่าไหร่ล่ะราคา
เปิดไปสองหมื่นเก้าครับ
เพิ่นว่าสองหมื่นเก้าพี่น้องสำหรับผู้ใดต้องการเฮ็ดพ่อพันธุ์ ควายยังน้อยเด้อายุยังน้อยอยู่เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้
ปีก็เดือนหนึ่งครับ
เนาะ ราคาห้องไว้เศร้าเก้าเนาะ
ครับผม
ราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า
เก้าแปดเจ็ดศูนย์ครับ
เก้าแปดเจ็ดศูนย์ห้อยยังฮึ
ห้อยจงครับ
ห้อยจงเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผู้ใดถามหาพ่อพันธุ์แบบควายไปได้เพชรพ่อพันธุ์ใดพี่น้อง มันเป็นลูกเบิ่มเนาะ
ครับลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ่มแต่ว่าแม่เป็นมูลาพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องโทรกับเบอร์ทั้งอันโคกเจริญ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครพี่น้องวันเสาร์ วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องเมื่อนี้เวียดนามเขาคือเก่า เวียดนามก็เมาบ่ละพี่น้องผู้รถเพิ่น ซื้อตลอด ซื้อบ่อัน ซื้อถือซื้อบ่อันเวียดนามเพิ่นนั่น มารับซื้ออันควายอยู่ทั้งตลาดโคกเจริญ อำเภอสว่างพี่น้องมาทุกนัด เพิ่นมารับซื้อควายส่งออกประเทศเพิ่นพี่น้องประเทศเวียดนาม แต่ว่ามื้อนี้ได้หลายอยู่เด้ รถพ่วงพี่น้องเขาจะเอามาซื้อเป็นพ่วงเด้ แม่นเบิดแล้วนี่ ได้เต็มพ่วงแล้วมื้อนี้ควายละ ฝนตกก็ บ่หลายก็ได้หลายคือเก่าพี่น้องเพราะว่าบ่มีคนซื้อแข่งเขาเจ้า มีแต่เวียดนามซื้อคน เวียดนามซื้อได้หลายอยู่ เต็มทั้งพ่วงทั้งรถทั้ง งัวทั้งควายพี่น้องเต็มพ่วงเลย ราคาแต่ว่าหันยังบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อราคาช่วงนี้ ราคา ยังถือแพงอยู่ จักหน่อยมันก็ขึ้นดอกพี่น้องให้เขาเจ้าเอาไปเพิ่นเบิดซะก่อน ซื้อได้หลายอยู่เด้อบ่ได้หน่อยเด้อ เพิ่งตัวแม่ลูกก็เอาตัวเถิกก็เอา แม่มันแม่ลูกเอาเบิดเลยพี่น้อง
ประมาณบรรดาที่
บ่หมานบ่
บ่บ่
โอ้ดาบจวงไปเลยดาบจวง ดาบจวงนั่นก็
ได้ ฮะ
ดาบนั่นก็ที่ไปเสื่องคนเสื่องง่วง
ดาบจวงนี่อะไรเออดาบจวง
ดาบจวงบ่ ซื้อว่าจวงบ่
เออเราเป็นเราเป็นตำรวจดิ
โอ้เราเป็นตำรวจหาเสื่องคนหรือเสื่องง่วง
มาแล้วเชิงว่าที่จะไปหา
บ่โอ้หาบ่สุเทียบเนาะ
ว่าเราเชิงคนดิ เมียเราหายดิไปว่าเราเชิงคน
เมียหายเมียเบิ่งเนาะ เพิ่นรับจ้างเสื่อง
เออเชิงงูว่าบ่แม่
โอ้ง่วงมันเป็นคน
เราเบิ่งคลิปตลอดดิ
เรามีพอพันธุ์บ่
เออพอพันเราหลาย
โอ้พอพันธุ์หลาย
อ่าโอ้เราสมพอพันเรางามที่ดับจวง
อืม บ่ ให้บ้านเจ้าอันมีคนได้เงินอันประชารัฐได้เงินอัน
ไม่ได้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 
ได้หลายบ่
ได้มือนี่ละ
พลเมืองมีบัตรเนาะมีบัตรคนจนเนาะ
มีบัตรคนจน
ไปสัมภาษณ์บางบ่เขาเจ้าซื้อหยังได้แล้ว
ว่าเขาเขาชื่อยังเขาก็ห่างเป็นเงินสดเขาเจ้าก็
ซื้อของผมเนาะ
เออห้องผมชื่อ
มีบ่ผู้สิไปซื้องัวซื้อควายนี่มีบ่
มีแม้เขาเขาจองผมอยู่ดี
โอ้เขามาจองไว้ล่ะ
เว้ยเขาจองได้เงิน
โอ้เขาสั่งไว้เลยว่าเอา
ได้ ได้เงินนายกนี่ก็เอามาคอยเลยว่าสัน
เอาไม้ข่อยก้อนโมรด
เออตัวละหมื่นนี่เขาว่าเขาสิ
โอ้ตัวละ
เขาสิสร้างชื่อว่าเขาเป็นชื่อนายกเลย
โอ้หลายคนบ่จองไว้นี่
หลายหลายจองผมนี่ไว้นี่หลายคน
มีหลายคนแล้วมาจองไว้เนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าผู้ใดยังทันได้ก็จองไว้ก่อนเนาะ
จองไว้ก่อน
บัดได้เงินมาแล้วหาบ่ทันได้เนาะ
เออหาบ่ทันผมก็
มีจักตัวเราไว้ถ้าเขาเจ้า
ว่ามีอยู่สามสี่ตัวงัวแม่นาง
โอ้แม่นางสามสี่ตัวไว้ผู้ใด
เออตัวละ ชื่อวังชื่อวัง
เออ ผู้ใดได้เงินก่อนแล้ว
เก้าพันไปขายหาเจ้าหมื่นแบบนี้นะเอาพันเดียว
ก็ไล่พันเดียวเนาะ แม่นาง
ค่าต่อค่าร้องเขาเจ้า
พอดีกับเงินเขาเจ้าได้มาเนาะ
ครับพอดีกับเหมือนหาพอดีกับเหมือนเพิ่น
ผู้ใดได้เงินแล้วเพิ่นว่ามาจองอันอันงัวน้ำห้อยอ้วนไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เออเออมาหาจองไว้เลย
เพิ่นว่าตัวละหมื่นเนาะ
ตัวละหมื่นตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นละหมื่น เงินหมื่นมีทอนก็มีเรื่องตัวเนาะ
ว้ายมีทอนก็มี
มีทอนมีทอน
ถ้าซื้อหลายเขาก็ลดหาเออ
โอ้ซื้อหายก็รถหายเนาะ
เออ ธรรมดาเอาซื้อไปเลี้ยงมัก
เนาะ แต่ว่ามีหลายคนอยู่
มีหลายมีหลายเขาเจ้าจ้องหลาย
โอ เขาเจ้ามาจองไว้หลายแล้วสิหายท่านบ่เนาะเมื่อนั้นอยากได้งัวไหนโทรมาเบอร์ไหนละบัด
ครับ เบอร์ศูนย์เก้าหกเลย
ศูนย์เก้าหก
สี่หกสาม
สี่หกสาม
ศูนย์เจ็ดสองเก้า
ศูนย์เจ็ดสองเก้าห้อยอ้วนเนาะมาโทรมาจองไว้
เออโทรมาเลย เงินนายกเนี่ยมาซื้องัวน้ำผมเลย
เนาะ
ผมเสียหาหาเลย
คน หาให้แต่ว่าเงินหมื่นมีทอนแน่นอน
มีทอนแน่นอน
เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าผู้ใดได้เงินหมื่นแล้วโทรมาหาเราโลดเราสิหาให้สีแดงอย่างดีเพิ่นบ่
สีแดงสีอื่นบ่เอาเขาเจ้าเน้นเน้นเน้น
เรียกสีได้เลยเพิ่นบ่
เน้นสีพร้อม
นั่นได้สีพร้อมสีแดงแม่นางเป็นบามันบ่แม่นงัวละบ่แม่นงัวนั่นไทย
เน้นสีพร้อม บามันดี บ่แม่นงัวลาดเดี๋ยวบ่แม่นงัวไทยอีก
โอ้
เอาบามัน
บามันงามๆเลย
บามันงามๆ
เรียกสีได้พร้อม
ครับ เรียก
เอาผู้ใด อันมีบัตรแล้วก็โทรมาจองไว้เด้อพี่น้องเด้อ
สนใจ เออโทรโทรจองล่วงหน้าก็ได้
จองล่วงหน้าไว้คอยละตัวหนึ่งสองตัวก็บ่โทรมาเนาะ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมผม ครับเดี๋ยวผมสิลงออเดอร์ไว้เออบ้านนี้จองครับ
เนาะสิขึ้นบุ๊กไว้ไผแน่บ้านไหนได้จองไว้แม่นบ่
แม่น แม่น
อ่าโทรมาพี่น้องโทรมาเพิ่นสิหามาไว้ให้
บ่ทันได้อยู่
บ่มีคนได้บัตรหลายบ่
ได้หลายอยู่
เบิดเกือบเบิดบ้านเพิ่นบ่
บ่ล่ะได้แต่พวกพิการแหน่กับคนแก่
คนนั่นเด้คนบัตรคนบัตรคนจนไหม
คนจนก็มีอยู่ ได้เป็นบางคน
มีคนมาโทรสั่งงัวเขาไว้ละไป
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่เจ้าของห้อยอ้วนนั่นเขาโทรโทรมาเต็มออเดอร์เรื่องเรา
บ่ของข่อยบ่ทันได้มีอยู่เพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันได้เงินทันได้มีโปรแกรมหยังอยู่
ยังบ่มีเนาะ อ๋ออันผู้ใดได้เงินหมื่นเนี่ยได้งัวน่ะโทรมาจองได้เลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มาเข้าคิวไว้แม่นบ่
อ่าเขาคิวไว้เขาคิวไว้
เพิ่นว่าผู้ใดอันได้เงินหมื่นเด้อพี่น้องอันอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ตัวละหมื่นเนาะ
เออตัวละหมื่นหมื่นน้อยๆหมื่นก็มีท่อนก็มี
ตัวละหมื่นมีมีเงินหมื่นนี่มีมีทอนบ่หมื่นนี่ มีทอนคือกันเนาะเอาเอาแบบมีทอนเนาะ
นี่
ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงได้เงินหมื่นนี่หันยันบ่ทันใจก็ให้โทรมาจองไว้
เงินหมื่นก็ท่อนได้
มีหมื่นทอนเพิ่นว่าเงินสออกวันที่เศร้าเศร้าห้าเศร้าหก
ประมาณนั้นล่ะ
ไปหาสิ้นเดือน
ได้ได้ยินว่าจังซั่น
เดี๋ยวเอาหน้างัวหันเอาควายหน่อยนั่นไปเลี้ยง
เออ น่ามาโทรมาเบอร์โทรเฮาบ่ได้ล่ะเขาจะโทรจอง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
ศูนย์แปดแปดหนึ่ง
ศูนย์แปดแปดหนึ่งห้อยทงไส้เพิ่นมี ยำควายไว้หลายอยู่
มีเด็กน้อยมีเด็กน้อยมี
มีเด็กน้อยตัวละหมื่นหนึ่งหมื่นได้ท่อน
มีหมื่นท่อนได้
ผู้ใดได้เงินประชารัฐแล้วโทรมาจองได้เลยพี่น้องจองไว้โลดเดี๋ยว มันเขาเจ้า จองบ่ทันหมู่น่ะบ่ได้งัวเลี้ยงเด้เนาะ
พอช่วงช่วงนี้ช่วงนี้มันมีเด็กหลายอยู่
โอ้เด็กๆเก็บมาไว้หลายแล้วเนาะแต่ ขั้นนี้ไปพิษณุโลก ฟังทางนี้ แต่ว่าใส่บ่ใหญ่ปานใด ไป